ห้องน้ำนะคะ
เท่าไหร่
โอเคเท่าไหร่ ดูคมอ่ะ คมเลยมึงดูกระเดาไม่เถาวัน เถาวันเมื่อกี้เว้ยไม่ใช่ไม่เถาวัน
ใช้เสาแก่นล่อน
นี่ไหม เนี่ย ต้นสแก
ตรงสแก
ดีนะสแก
วิวดีเครื่องดื่มอร่อย พี่เจ้าของน่ารัก ว่างๆก็แวะไปกันนะคะ